ช่อง Techini ให้ความรู้การเงินการลงทุนค่ะ โดยเตเอง ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ช่วงนี้ทั้ง Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok มีคนดูยอดวิวเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนกดติดตาม ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามา ชอบความรู้การเงินการลงทุนและไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ก็ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ กดหัวใจ กดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้เจอกันเรื่อยๆ เพราะว่าเตก็จะแปลข้อมูลจากภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษมาเป็นบทความเป็นคลิปนะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ความรู้จากต่างประเทศโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา แค่มาเป็นเพื่อนกับเตเท่านั้นเอง ฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่อง Mark Benioff ผู้ก่อตั้ง Salesforce นะครับ บริษัท ซี อาร์ เอ็ม ยักษ์ใหญ่ แล้วก็เอ่อการเดิมพันครั้งล่าสุดของเขาเรื่อง เอ ไอ Agents หรือพนักงานดิจิทัล
ใช่ค่ะ ข้อมูลเรามาจาก Bloomberg Originals นะคะ มีทั้งบทสัมภาษณ์ สารคดีที่ให้ภาพเอ่อเส้นทางชีวิตวิสัยทัศน์ของเขาค่อนข้างชัดเจนเลย
เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจการเดินทางของ Benioff นะครับ จากโปรแกรมเมอร์วัยรุ่นกลายเป็นมหาเศรษฐี แล้วก็วิสัยทัศน์เรื่อง เอ ไอ Agents เนี่ยแหละ ว่ามันจะไปทางไหน มีความท้าทายอะไรบ้าง
เริ่มจากจุดเริ่มต้นก่อนเลยนะคะ เขาโตที่ซานฟรานซิสโก ได้แรงบันดาลใจจากคุณปู่ทำงานร้านเครื่องประดับครอบครัว
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือตอนไปเจอคอมพิวเตอร์ที่ Radio Shack ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็หัดเขียนโปรแกรมเองเลย ขายซอฟต์แวร์แรกชื่อ How to Juggle ตอนอายุแค่ สิบห้า เอง เก่งมาก
ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วก็ไปเก็บประสบการณ์ต่อที่ Oracle
ๆ อืม อยู่ใต้ปีก Larry Ellison จนเป็น วี พี ที่เด็กสุดเลยตอนนั้นอายุ ยี่สิบหก
แล้วถึงออกมาตั้ง Salesforce ปี เก้าสิบเก้า สินะครับ บุกเบิกโมเดล Software as a Service หรือ SaaS
ใช่ค่ะ ตอนนั้นถือว่ากล้ามาก คือเปลี่ยนวิธีที่ธุรกิจซื้อใช้ซอฟต์แวร์ไปเลย แรก ๆ ก็มีแต่คนเอ่อไม่เชื่อนะคะ
ครับ แต่สุดท้ายก็พาบริษัท ไอ พี โอ ได้ใน ห้า ปี
สิ่งหนึ่งที่ Salesforce ทำได้ดีคือเรื่องภาพลักษณ์นะคะ ทำให้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ดูซับซ้อนเนี่ย มันดูเข้าถึงง่ายขึ้น มีมัสคอตน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ไอตัว Einstein เอ ไอ นั่นไงครับ
ตัวเบนยอฟเองก็สีสันจัดจ้านมาก มีคนเรียกว่าเป็นนักสร้างเครือข่ายระดับปรมาจารย์ บ้าง Mister Disruptor บ้าง
เห็นว่าชอบเอาดาราคนดังมางาน Dreamforce ด้วยอย่าง Matthew McConaughey หรือ Pink
ใช่ค่ะ สร้างความตื่นเต้น แล้วก็เอาวัฒนธรรมฮาวายโอฮาน่าที่แปลว่าครอบครัวมาใช้ในบริษัทด้วยนะคะ
อืม เหมือนทำให้บริษัทซอฟต์แวร์ธุรกิจที่แบบปกติอาจจะดูน่าเบื่อ ให้มันดูว้าวขึ้นมาได้
แล้วก็ชอบสร้างคู่แข่งด้วยนะ ว่ากันว่าเขาใช้ Microsoft เป็นเป้าให้ทีมพุ่งชนเลยเพื่อกระตุ้น
<laughs> จริงเหรอครับ อันนี้น่าจะได้มาจาก Larry Ellison หรือเปล่า สร้างเป็นพันล้านตัวบน Salesforce เลยเหรอครับ พันล้านนี่เยอะมากนะ
ใช่ค่ะ พันล้าน เขาก็ยืนยันนะว่ากำลังเดินหน้าตามแผน แล้วก็อ้างว่า เอ ไอ เนี่ยช่วยเพิ่มผลิตภาพให้ Salesforce ได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วในบางส่วนงาน เช่นเขียนโค้ด
โห แต่มันก็ต้องมีคำถามตามมาเยอะเลยสิครับ เรื่องงาน เรื่องจริยธรรม
แน่นอนค่ะ เรื่องที่ เอ ไอ อาจจะมาแทนคน หรือที่เขาเรียกว่าการปฏิวัติแรงงานดิจิทัลเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ แล้วเขาก็ยอมรับนะว่า เอ ไอ มันยังไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Salesforce เองก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ก็ยังต้องระวังเรื่อง hallucinations หรือภาพหลอนที่ เอ ไอ สร้างข้อมูลผิดๆขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ ความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ต้องเอ่อหวาดระแวงตลอดเวลา
แล้วเรื่องคู่แข่งอย่าง Microsoft ล่ะครับ เห็นมีการแซวๆกันเรื่อง Agentforce กับ Copilot ว่าเหมือน Clippy ยุคใหม่
<laughs> ก็แข่งกันดุเดือดค่ะ ทั้งตลาด ซี อาร์ เอ็ม ที่มี Dynamics สามร้อยหกสิบห้า ของ Microsoft หรือ Cloud ที่มี Azure แล้วก็แอปสื่อสารอย่าง Teams กับ Slack ที่ Salesforce ซื้อมา
แต่เบนยอฟก็มองว่าการมีคู่แข่งมันดีเป็นแรงผลักดัน
ใช่ค่ะ แต่ขณะเดียวกันเขาก็มองว่าพวก Big Tech ตอนนี้อาจจะใหญ่ไปแล้ว ควรถูกตรวจสอบเรื่องผูกขาดโดยเฉพาะยุค เอ ไอ
ครับ แล้วเรื่องคุณค่าองค์กร การให้คืนสังคมล่ะครับ เห็นมีโมเดล หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ ใช่ค่ะ โมเดล หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่คือบริจาค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของกำไร แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเวลาพนักงานให้กับการกุศล บริจาคไปเป็นพันล้านดอลลาร์แล้วนะคะ
โห สุดยอดเลย
เขาเชื่อว่าธุรกิจเป็นเวทีสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ค่ะ
มองไปข้างหน้าเขาก็ยังดูตื่นเต้นกับ เอ ไอ มาก ๆ เลยนะครับ เหมือนตอนเจอคอมพิวเตอร์ครั้งแรก
ใช่ค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าการหาคนมาสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขามันเอ่อท้าทาย ส่วนเรื่องซานฟรานซิสโกเขาก็ไม่เชื่อว่าเมืองกำลังแย่ลง ยังมองว่าเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม เอ ไอ อยู่
สรุปแล้วมาร์คเบนิออฟนี่เป็นผู้นำที่มีทั้งวิสัยทัศน์ มีสีสันมาก ๆ จริง ๆ นะครับ จากผู้บุกเบิก SaaS มาสู่การเดิมพันครั้งใหญ่กับ เอ ไอ Agents ที่อาจจะเปลี่ยนโลกการทำงานไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ น่าติดตามมาก ๆ
ก็เลยอยากทิ้งท้ายให้เราไปคิดกันต่อนะครับว่า ไอ้เจ้าแรงงานดิจิทัลจำนวนมหาศาลแบบ เอ ไอ Agents เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างธุรกิจ ต่อคุณค่าแรงงานคนอย่างเราๆ แล้วก็สังคมโดยรวมยังไงบ้าง แล้วถ้า เอ ไอ มันเก่งขึ้นไปอีกมาก ๆ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นตอนนี้แต่ก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส เอ ไอ นะคะ ที่นำ เอ ไอ มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with เอ ไอ พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า สามสิบห้า บทเรียน มี สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหาการพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ เอ ไอ มาใช้สร้างรายได้ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง หกพันห้าร้อย นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ ไลน์แอดได้เลยค่ะ